เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญา ทงเราหัวใจเดียวกัน
กลับมาพบกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha นะคะ เรายังเจาะประสบการณ์ ให้คุณโก้ได้เปิดให้กับคุณผู้ชมฟังกับ New Yamaha XMAX Connected เข้าโค้งได้ดังใจ เหมือนอยู่สนามแข่ง <laughs> ให้บอกว่าไม่โค้งไม่โค้ง ไม่ค่อยเช็ดแต่หน้ายางมีบ้าง
มีบ้างครับ
บ้างหรือเยอะ
นิดนึง
นิดนึงก็แปลว่าเช็ดกันพอสมควร
ใช่ครับ
ถนนสะอาดกันไป <laughs> อ่ะเรามาคุยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเราขาไปเนี่ยสภาพภูมิอากาศของจังหวัดราชบุรี เขาเยอะถ้าเราไม่ได้เข้าไปในป่า
ใช่
อากาศก็ยังคงเป็นอากาศเหมือนในเมืองปกติ
ในเมืองค่อนข้างร้อน
มี
ค่อนข้างร้อน
ปัญหาไหมเรื่องความร้อน
ก็ ไม่มีปัญหาเท่าไหร่ระบบรถถือว่าทำงานปกติอุณหภูมิอยู่
ดีเยี่ยม
ที่มาตรฐานเขา
อืม
ประมาณ9 9 95 96 100หนึ่งไม่เกินนี้เราดูอุณหภูมิตลอดว่าหม้อน้ำมันทำงานไหมถ้าหม้อน้ำไม่ทำงานอุณหภูมิจะสูงอันนี้หม้อน้ำทำงานปกติอุณหภูมิภายนอก
อืม อืม คือคุยกับคุณโก้แมทเนี้ยเหมือนกับแบบว่าเป็นช่างเช็ครถในตัวเลยอะขับไปเช็ครถตัวเองไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ดูภูมิอากาศด้วยว่าตอนนี้อุณหภูมิภายนอกเท่าไหร่ร้อนไหมอากาศขนาดนี้ร้อนไหม
อ่า อ่า
อ่า
จะขี่ต่อไหมหรือว่าหยุดกินกาแฟดี
ใช่
อะไรแบบนี้ใช่ไหม
ให้อุณหภูมิตัวเราลดลงหน่อย
<laughs> ตกลงอุณหภูมิเราสูงกว่ารถ
สูงพอสูงเราก็จะบิดตาม
เราบิดตามอ๋อแล้วยังไงต่อ
ใช่ครับ อุณหภูมิปกติได้โอเคฟังก์ชันทุกอย่างใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาอะไรความเร็วอัตราประหยัดน้ำมันการกินน้ำมันโอเคถือว่าหนึ่งถัง13ลิตรก็ จบได้ในวันเดียว
ระยะทางตรงจุดที่คุณไปของจังหวัดราชบุรีอยู่แถวแถวเขาหินงู
ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมไปกลับอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ200 กิโล
ใช่ครับ
เรียนถามว่าถังน้ำมันของ New Yamaha XMAX Connected เอาอยู่ไหม
เอาอยู่ครับ
รอบเดียวจบ
รอบเดียวจบมีเหลือด้วย
เหลือเยอะไหม
ก่อนไปก็เติมเติมเติมก่อนให้เต็ม
ขอแบบเต็มถังอะ
เต็มถังครับ
กลับมา
เหลือ ลงมาจากครึ่งหนึ่งนิดนึง อืม นิดนึง
ถ้าเป็นรถยนต์ก็อยู่ในระดับ ประหยัดน้ำมัน
ใช่ครับเพราะเฉลี่ยแล้วคำนวณดูแล้วน่าจะหยุดถังหนึ่งน่าถ้าขี่ประหยัดประหยัดก็น่าจะเกือบเกือบ400
สุดยอด เกือบเกือบ400 โล
ใช่ ขี่ประหยัดนะ มันจะไม่ได้บิดเป็นร้อยเป็นร้อยขี่แปด
แต่จริงๆก็ไม่ใช่ความกังวลแล้วนะ เพราะว่าแอปพลิเคชันของ Garmin เขาก็บอกระยะทางของปั๊มน้ำมันที่อยู่ข้างหน้าตลอดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
จริงๆแล้วถือว่าสะดวกนะฟังก์ชันนี้เพราะในกรณีที่ความประหยัดน้ำมันของรถจักรยานยนต์เนี่ยเวลาที่เราบิดเนี่ยมันอยู่ที่มือเราด้วยนะ
สะดวกครับผม ใช่ครับ
มันอยู่ที่เทคนิคของการขี่เราด้วยนะ
ใช่อันนี้สำคัญเลย
ถ้าคุณซัดแบบฟืดยังไงก็หมด
ยังไงก็หมดเร็ว
ฟืดอย่างนี้เป็นรถรุ่นไหนประหยัดก็จบ แต่ถ้าคุณค่อยๆไต่ความเร็วขึ้นมาทีละ step 20 40 60 บิดนิ่งๆแล้วก็คงความเร็วอยู่ในมือคุณได้อย่างเงี้ย
บิดนิ่งๆประหยัดเยอะ ใช่ครับ
ถือว่าประหยัด เพราะว่าจริงๆแล้วระบบเรื่องของการประหยัดน้ำมันอย่างที่บอกเนาะ
ใช่
มือเราสำคัญ
เครื่องบูคอด้วย
เป็นเครื่อง Blue Core ด้วย นี่มั่นใจใน Blue Core มากๆ
มั่นใจ
เพราะว่าน้องๆหลายคนแล้วล่ะค่ะ เรื่องของ Blue Core เนี่ยเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ Yamaha จริงๆ
ใช่
แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
อืม
จริงไหม
ใช่ครับ
อ่ะกลับมาที่การขับขี่ ไปเขาหินงูไปเพื่ออะไรทำอะไร
ไป ท่องเที่ยวดู
ไปค้างด้วยไหม
ไม่ค้างครับไปเช้าเย็นกลับ
ไปเช้าเย็นกลับ
ใช่ครับ
ถือว่าไม่เหนื่อยใช่ไหม
ไม่เหนื่อยครับไม่ต้องมาเค้นมากเหมือนรถ125อาจจะใช้เวลาหน่อย
อ๋อเหรอ
แต่พอ300แล้ว แป๊บเดียว
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยประมาณขี่แล้วประมาณชั่วโมงนิด
ชั่วโมงนิดๆ
ๆใช่ครับ
นี่คือทั้งไปและกลับ
ขาไปอย่างเดียว
ขาไปอย่างเดียว
ขาไปอย่างเดียวครับ
คือพูดง่ายๆใช้เวลาเตรียมตัวในการเดินทางน้อยมาก
ใช่ครับ
ปื๊ดถึง
เพื่อถึง
แล้วตอนกลับ
ตอนกลับก็ขี่มาเรื่อยๆมั่งเดินเจอฝนก็เลยต้องช้าหน่อย
นี่แหละที่จะถาม
เจอฝน
ช่วงที่สภาพอากาศมันเปลี่ยนกระทันหัน แล้วก็ขากลับเราเจอฝน
ใช่ครับ
เรื่องยางเรื่องระบบเป็นไงบ้าง มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นไหม
ตอนที่ขี่มาเช็คสภาพอากาศแล้วมันบอกว่ามีฝนแน่นอน
สภาพอากาศนะ
มีฝนแน่นอน
หน้าปัดบอกคุณ
ว่ามีฝนแต่เราก็มองไม่น่ามี พอขี่ไปสักไกล ใกล้ถึงนครปฐมฝนตก
มันทำให้เราเตรียมตัวได้
ใช่ครับ
มันทำให้เราพร้อมที่จะหยุดกลางทางแล้วก็ใส่เสื้อกันฝน
ใช่ครับ
โอ้ ไม่ธรรมดานะ ฟังก์ชันของ Garmin
ใช่ก็พอฝนตกผมว่าขี่ไม่เร็วตามปกติสภาพรถก็ไม่กล้าขี่เร็วรถยังใหม่อยู่
ไม่เทแล้วใช่ไหม
ไม่เทครับไม่เทเลยไม่กล้าเทเลยครับ
ไม่เท ไม่เทนะคะ
ไปเรื่อยๆก็ได้อยู่สภาพ หน้าจอไม่มีปัญหาเรื่องฝน ลุยได้
หนักไหมช่วงนั้นฝนตกหนัก
หนักหนักเป็นประมาณ2 ชั่วโมงได้
แต่เราไปเห็นฟังก์ชันเขาขึ้นนี่ก่อนหน้า
ใช่ครับ
นานไหม
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
1 ชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงว่าอาจจะมีฝนตกพยากรณ์ไว้ว่าอาจจะมีฝนตกอ่า
ถือว่า Navigator เขาเก่งเนาะ
ใช่
สามารถบอกก่อนว่าให้ผู้ขับขี่เตรียมตัวอะไรบ้าง อันนี้สำคัญนะคุณผู้ชม
ใช่ครับจอดปั๊มน้ำมันรอแป๊บหนึ่งรอให้ฝนซาก่อนแล้วก็ดูสภาพรถดูอะไรลุยน้ำมาเลอะมากไหมอะไรมากไหมยางยังไหวอยู่ไหมแล้วก็ถือว่าโอเคยางใช้ได้
ยางนี่เวลารีดน้ำนี่ดีไหม
ดีครับ
นิ่งไหม
ดิ้ง
นิ่ง
อืมแต่ก็มีเสียที่ว่าเราตัวเตี้ยไปหน่อย
ก็ถือว่า
ก็เลยขาจะแบบเขย่งนิดนึง
จริงๆแล้วความสูงไม่ใช่เรื่อง
อืม
ประเด็น
อืม
มันอยู่ที่ใจ
อืมจะซอกแซกยากหน่อยเวลาฝนตกเพราะขาเราไม่ถึงเราจะเขย่งแล้วก็ เอี้ยวตัวยาก กลัวรถลื่นแต่ว่าไม่ลื่นเลยเอาอยู่
เอาอยู่
เอาอยู่ครับ
แต่จริงๆรถในตระกูล Max Series เนี่ยถ้าเกิดฉุกเฉินหรืออะไรเนี่ยเรื่องระบบเบรกดี
ใช่มี traction control ด้วย
เห็นไหมกันล้อสไลด์
นี่สำคัญ การล้อสไลด์
ในกรณีล้อที่มันเกิดผิดปกติจากสภาพถนนตรงนั้น
ใช่ มีจังหวะหนึ่ง
มีด้วยเหรอ
มีครับ
เจอประสบการณ์จาก traction control ละเป็นยังไงคะ
มีครับ เหมือนว่าจะหลุดสไลด์นิดนึงแล้ว
คุณมายังไง
มาธรรมดานี่แหละแต่ว่าไปเจอแอ่งน้ำ
อ๋อ
ฝนตกหนักค่อนข้างหนักเจอแอ่งน้ำ มันเหมือนจะสไลด์นิดนึงแล้วก็หาย เหมือนตื้อไปเลยตื้อรถ
จึ๊ก มันจะต้องแบบจึ้งก่อน
แล้วก็ปกติใช่
แล้วก็กลับ ถือ
ตัดกำลังล้อหลังออกให้เท่ากับล้อหน้า
ตัดด้วยวิธี
traction control มันเป็นการควบคุมไม่ให้ล้อหลัง หมุนเร็วกว่าล้อหน้า เพราะถ้าล้อหลังหมุนเร็วล้อหน้าปุ๊บจะสไลด์ทันที เหมือนตอนที่เข้าปั๊มน้ำมันอ่ะ พื้นจะเงาเงาถ้าบิดเข้าเร็วๆหรือมีน้ำมอเตอร์ไซค์ส่วนมากก็จะล้ม
สไลด์
สไลด์ใช่อันนี้ถือว่าดี คิดว่าน่าจะ รอดจากการล้มตรงนี้ได้หนหนึ่ง
เนี่ยไงคะถึงได้บอกว่าประสบการณ์ของคนขับขี่รถจริงๆโดยเฉพาะรุ่นของ New Yamaha XMAX Connected ถือว่า New จริงๆร้อนๆสดๆร้อนๆข้ามปีมานิดเดียวเอง
ครับผม
<laughs> ก็ถือว่าอยู่ในปี 66 ประสบการณ์เหล่านี้ ถือว่าพรีเมียมไหม
พรีเมียมมาก
ได้รุ่นนี้แล้วแบบ
ฟังก์ชันครบ
เหมือนแบบ gift พรีเมียมสำหรับเราที่เราสามารถที่จะแบบได้ไหม
อืมได้ครับผม
feeling นี้เลย
ได้ครับ
เหรอพอใจเป็นอย่างมากเพราะว่าหน้าเขายิ้มมาโดยตลอดนะคุณผู้ชมค่ะ นั่นแหละค่ะคือประสบการณ์ที่แท้จริงแล้วก็เอารถไป run-in ที่จังหวัดราชบุรีมาแล้วนะคะ
ครับผม
แล้วก็เจอสภาพอากาศที่เปลี่ยนไป ในช่วงขากลับ
ใช่ครับ
จากรถในช่วงขาไปกลับมาเจอฝน
ฝน
แล้วก็ใช้ระบบของ Traction Control เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นการตอบโจทย์เรื่องของฟังก์ชันของ Garmin และก็ Y Connect ได้อย่างดีตลอดระยะทางในการขับขี่ทางไกล
ใช่ครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นความสะดวกที่ New Yamaha XMAX Connected มอบให้กับผู้ที่ใช้และที่สำคัญนะคะเป็นรถระดับพรีเมียมเชียวนะคะ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ใช่ Yamaha เนาะ
ใช่ครับ
รักใน Yamaha เราเชื่อใจใน Yamaha ออกมันทุกรุ่นเลยค่ะคนนี้ ขอบคุณคุณโก้เป็นอย่างมากนะคะที่มาเปิดประสบการณ์ให้กับคุณผู้ชม
ครับผม ได้ครับ
ได้เรียนรู้ไปพร้อมกันกับรถ New Yamaha XMAX Connected
ได้ครับ
ใน 2 สัปดาห์ติดกันขอขอบคุณคุณโก้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ Yamaha Rider Club พระราม 5 นะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้ถ่ายรายการให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ ใครที่ขับรถบิ๊กไบค์ของ Yamaha นะคะ มาใช้บริการที่ศูนย์นี้ได้เลยนะคะ ได้รับความสะดวกเช่นเดียวกับศูนย์ Yamaha Rider Club ที่รามอินทราเชียวละค่ะ ส่วนสัปดาห์ต่อไปนั้นจะเป็นเรื่องราวอะไรติดตามชมกันต่อได้ในสัปดาห์ต่อๆไปค่ะ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาถ้าเราหัวใจเดียวกัน